แผ่นดินสยามงามประเทืองว่าเมืองทอง ได้เข้าครองตั้งประเทศเขตแดนสง่า สืบประชนดึกดำบรรพ์โบราณลุกมา รวมรักษาสามัคคีไทย ไกลปางสมัยศัตรู จูโจมตี เราพลีชีพรวมรวมลุกไหล เข้าเลือดไม้มุ่งพดุงไกลไกล สยามสมัยโบราณรักตลอดมา อันดินสยามคือว่าเนื้อของเชื้อไทย น้ำดินไหลคือ ว่าเลือดของเชื้อข้า เอกราชคือเจดีย์ที่เราบูชา เราจะสามัคคี รวมมี ใจรักษาชาติประเทศ เอกราชจงดี ใครยังมีเราจะไม่ละให้ เอาละล้างให้สิ้นแผ่นดินรวม สถาปนาสยามให้เถิดทานชโย เราทั้งหลายขอนำกายถวายชีวิต รักษาสิทธิอิสระในแดนสยามที่พ่อแม่สุยเมื่อได้พยายาม ปราบเสียงน้ำให้ ที่นาสชาติมาแม้ถึงภัยให้ได้ใจลอยลำ อย่างก็สัตว์คงเพียงได้ชนะ ควรแก่นามงามสุดอยุธยา นั้นไม่ใช่ว่าจากพระสารีบุตรคนดี เราเราทั้งหลายเพื่อและเนื้อชาติที่ไกล มิให้ใครเขาเหยียบยำขยำขยี ประคับประคองปองสิทธิอิสระเสรี เมื่อภัยมีช่วยกัน จนวัน ตายจะสิ้นชีพไว้ชี ให้ลือลั่น ว่าละวันรักชาติไม่ขาดสาย มีไมตรีดียิ่งทั้งหญิงทั้งชายสยามไม่วายผู้มุ่งหมายเชิดชัยชโย สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็มาฟังคำทำนายของคนที่เกิดในราศีพิจิกจากไพ่ทาโร่ค่ะ เป็นคำทำนายของวันที่หนึ่งถึงสามสิบกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ก่อนอื่นคนที่เกิดในราศีพิจิกก็อธิษฐานขอให้ได้ไพ่ที่ดีๆนะคะ ไพ่ทั้งสิบใบของคนที่เกิดราศีพิจิกเปิดออกมาแล้วมีดังนี้ค่ะ เจ็ดไม้เท้า The Chariot สองถ้วย Knight of Swords The Hermit The Magician Ace of Swords แปดดาบ ห้าดาบ และ Strength ค่ะ มาฟังคำทำนายกันค่ะ สถานการณ์ในตอนนี้ของคุณ คุณมีการยึดมั่น มีการปกป้องตัวเอง คุณมีอุปสรรคหรือภาระที่ถาโถมเข้ามาพร้อมๆกันค่ะ เหตุการณ์ในตอนนี้ของคุณ คุณมีความแน่วแน่ มุ่งมั่น ขยันทุ่มเท คุณจะต้องทำตัวให้แข็งแกร่งยิ่งกว่าม้าศึก คุณจึงจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทำค่ะ เป้าหมายในใจของคุณ คุณอยากที่จะมีคนรักคู่รัก มีการมอบความรักให้กันและกัน และอยากที่จะสมหวังในความรักค่ะ พื้นฐานของคุณ คุณมีการต่อสู้ฝ่าฟัน คุณต้องออกแรงค่อนข้างเยอะ ต้องเหนื่อย ต้องสู้ จึงจะได้ในสิ่งที่ต้องการค่ะ อดีตที่เพิ่งผ่านมา คุณมีความสันโดษ โดดเดี่ยว มีการคิดวิเคราะห์ คุณจะใช้เวลาในการอยู่คนเดียวเพื่อวิเคราะห์สิ่งต่างๆรอบตัวค่ะ เหตุการณ์ในอนาคตที่คุณอาจจะได้เผชิญ คุณอาจจะมีความทะเยอทะยาน มีการลงมือทำ คุณมีความสามารถ คุณจะสามารถทำงานของคุณได้ค่ะ ความสามารถของคุณ คุณมีความสามารถที่จะสร้างความสำเร็จ มีจุดเริ่มต้น มีสิ่งใหม่ๆ มีคนยื่นโอกาสดีๆเข้ามาให้ค่ะ เพื่อนหรือคนรักของคุณจะมีส่วนที่ทำให้คุณถูกบีบบังคับจากสถานการณ์ต่างๆรอบตัว จนไม่อาจตัดสินใจอะไรได้ หรือคุณถูกปิดหูปิดตาค่ะ คุณจะเผชิญกับปัญหาต่างๆที่ถาโถมเข้ามา การไม่ลงรอยกันกับคนรอบตัว รวมไปถึงการสูญเสียบางสิ่งบางอย่างค่ะ
ไพ่สรุปของคุณคุณได้ไพ่เซนส์บอกถึงว่าคุณมีความแข็งแกร่งมีการบริหารจัดการเก่งไม่ว่าจะมีอะไรเข้ามาก็ไม่อาจทำอะไรคุณได้แถมคุณยังจัดการสิ่งต่างๆได้เป็นอย่างดีค่ะ ก็จบคำทำนายของคนที่เกิดราศีพิจิกลงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปราศีธนูค่ะ สวัสดีค่ะ
แผ่นดินสยามงามประเทืองว่าเมืองทอง ได้เข้าครองตั้งประเทศแค่แดนสง่า สืบเผ่าชนดึกดำบรรพ์โบราณลบมา รวมรักษาสามัคคีทวีไกลปางสมัยศัตรู จูโจมตี เราพลีชีพรวมรวมลุกไหล เขาเลยเลือดไม้มุ่งพดุงเกรียงไกร สยามสมัยโบราณรักตลอดมา อันดินสยามคือว่าเนื้อของเชื้อไข น้ำรินไหลคือว่าเลือดของเชื้อข้า เอกราชคือเจดีย์ที่เราบูชา เราจะสามัคคี รวมมีใจ รักษาชาติประเทศ เอกราชจงดี ใครย่ำยีเราจะไม่ละให้ เอาเลือดล้างให้สิ้นแผ่นดินเรื่องงามสถาปนาสยามให้เถิดทานชโย และเราทั้งหลายขอนำกายถวายชีวิต รักษาสิทธิอิสระณแดนสยามที่พ่อแม่สู้ยมวยด้วยพยายาม ปราบเสียงน้ำให้ พินาศชาติมาแม้ถึงภัยให้ได้ จนย่อยยับ อย่างก็กลับคงคืนได้ชื่อแน่ ควรแก่นามงามสุดอยุธยา นั้นไม่ใช่ว่าจากขสันหมดคนดี เราเราทั้งหลายเลือดและเนื้อชาติเกรียงไกร มิให้ใครเขาเหยียบยำขยำขยี ประคับประคองป้องสิทธิอิสระเสรี เมื่อภัยมีช่วยกัน จนวัน ตายจะสิทธิบวยชี ให้ลือลั่น ว่าเรามันรักชาติไม่ขาดสาย มีไมตรีดียิ่งทั้งหญิงทั้งชายสยามนิวายผู้มุ่งหมายเชื่อชัยชโย